รู้ไหม แสงแดดและแสงสีฟ้ากำลังทำร้ายผิวคุณแบบเงียบๆ ทุกวันผิวของเราถูกทำร้ายจากสิ่งที่มองไม่เห็น เช่น รังสี UVA ที่ซึมลึกเข้าสู่ชั้นผิว ก่อให้เกิดริ้วรอยและผิวหย่อนคล้อย รังสี UVB ตัวการของผิวหมองคล้ำและจุดด่างดำ แสงสีฟ้าจากจอมือถือและคอมพิวเตอร์ที่ทำลายเซลล์ผิวและเร่งการแก่ก่อนวัย ทั้งหมดนี้เป็นภัยเงียบที่หลายคนไม่ทันระวัง ลิงโกสเต็ม สารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องผิวของคุณ ลิงโกสเต็มมาจากลิงกอนเบอร์รี่ เบอร์รี่ป่าอันทรงพลังจากฟินแลนด์ ซึ่งได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์ว่า
1.
ช่วยต้านรังสีทุกประเภท UVA UVB และแสงสีฟ้า 2. เสริมสร้างเกราะป้องกันผิว ทำให้ผิวทนต่อมลภาวะและแสงแดดได้มากขึ้น 3. กระตุ้นการฟื้นฟูผิว คืนความยืดหยุ่นและลดเลือนริ้วรอย คุณสมบัติเหล่านี้คือเหตุผลว่าทำไมลิงโกสเต็มถึงได้รับความนิยมในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวระดับพรีเมียม หลายคนอาจเลือกครีมกันแดด แต่รู้ไหมว่ากันแดดอย่างเดียวอาจไม่พอถ้าผิวขาดการฟื้นฟูจากภายใน นี่คือเหตุผลที่ผลิตภัณฑ์ยังสกินคุชชั่นกันแก่ ได้รับการพัฒนาโดยใช้ลิงโกสเต็มเพื่อรวมเอา 3 คุณสมบัติในหนึ่งเดียว 1. ปกป้องรังสีและแสงที่ทำลายผิว 2. ฟื้นฟูเซลล์ผิวให้ดูอ่อนเยาว์ 3. บำรุงลึก เพื่อความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นให้ผิว ยังสกินคุชชั่นกันแก่ไม่ใช่แค่คุชชั่น แต่คืออนาคตที่ผิวคุณจะขอบคุณ